กูอยากชนะแล้วอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยสายฟ้า
เรามี
ใส่เอาฟ้าไว้หลัง
เอ้ยนี่ไงเอ้ยเหี้ยโดนไม้
เฮ้ยเอ๊ะข้างหน้ามีกองโจร
ทดสอบความแข็งแกร่ง
โจรโจรเนี่ย
เฮ้ยโจรโจรไอ้เหี้ย
ขุนพันขุนพันไปเลยไปเลยไม่ต้องจอด
คุณฟันคุณฟัน
มืดนะเว้ย
จะมืดเหรอ
ไม่แนะนำ
อุ้ยเมืองแนะนำ
เฮ้ย
อยู่เลยอยู่เลย
เนี่ยพอดีเป๊ะ
อยู่บนนี้กันเห็นไอ้สี่ตัวยืนตรงนั้นปะ
นี่
ยิงทิ้งแม่งแบบทิกแท็กโทเลยนะ
แตกหนึ่ง แตกสอง
ซอมบี้ขนนางไอ้เหี้ย
สาม แตกสี่
ธนาคาร
ระวังระวัง เออ
22453 รู้วิธีการนี้ก็อยู่ตรงนี้
มันพลาดไปแล้วอะพลาดแล้วอะ
บอกแล้วอย่าลงอย่าลง
สี่บีมห้าห้าห้า อุ้ยเหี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 ้ยหมาหมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไปรหัสอยู่น้องเอ้ย
บีมบีมหนีหนีหนี เหี้ยมันสองตัวเลย
เฮ้ยโอ้โห
อือ
ลง
อืออือเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ย กินกินกิน
เก็บ คืนคืนโอเค
โอเคตั้งรับตั้งรับตั้งรับ
เฮ้ยเอ้ย
โอเคโอเค no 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 no
ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตาย เฮ้ยอ้าว
เออตรงนี้เยอะตาลาเล่ตาลาล่าเหี้ย
สวยสวย ตั้งรับ ได้
เกตเอา bandage ไปเกต
ไม่ตัว
เกต
เฮ้ย
ลงมาแล้ว ไม่ติด
no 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 no
ลอยไม่ติดโดดจุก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 อ๋อ
เอาเอาเอาเอ้ย
เวลาอย่านั่งคอยนอน
สวย ไม่ ตัว
Hello there.
สวย เร็วตายละ
ช่วยกูช่วยกูเหี้ย
ยิงไว้แท็ก ไอ้ที่กระสุนกูหมดแล้วแท็ก
บีมบีมบีม
โอ้
บีมบีม บีม
อ๋อ อ๋อ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มายากลเหรอ
เอ้า
รอดแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมีอะไรบ้างอะทอง มีแบงก์กาโมแคสเตอร์เก็บมาเก็บทองหน่อย
มีธนาคารอีกที่หนึ่ง
ไอ้เชี่ยกระสุนไรเฟิลกูหมดเลยอ่ะแม่งหยุด
ลูกสุนกูตกหมดเลย
นี่แล้ว
กูกระโดดรัวๆเลยเฮ้ย
หยุด หยุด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  ทอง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  เรียบร้อยแล้วแท็กเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมัน
สมบัติ
ตายแล้ว
เมื่อกี้โกงเมื่อกี้มันโกง
หนึ่ง ตายหมดเลย
เมื่อกี้เราโกง
เฮ้ยเฮียพูดแล้วมันก็มาเลย
เนี่ย เฮ้ยอะไรวะปราสาทไอ้เหี้ย
อะไรมา
ของใครวะ
วู50 บาท แบบบูป่ะแบบบู30อุ้ยเอ้ยไม่ใช่20
35 บาท50 บาท
เหี้ยละ
ลงไหม สักหน่อยไหม
ซอมบี้มันล่าอยู่นะ
อุ้ย
โป้ง
เช้าแล้วเนี่ย
ช้าแล้วช้าแล้ว
เอ้ย คนได้
โอ้ย
สวยๆบีมอุ้ย
กลม
มี crucifix บีม มันบอกว่าเป็น weapon อะ
ๆเออ
อุ้ยบิม holy water บิมโคตรพ่อโคตรแม่น้ำบิมบอกว่า
เราไปนี่ไหม sheriff ไหมไหนๆก็น่าจะอยู่ที่นี่คืนแล้วมั้ง
บิมบิม
ตัวอะไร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 มาตัวอะไร
ยัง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 ไอ้กูลุ้นไว้ก่อนดิกลัวไอ้เหี้ย ใช้
นาถึงบ้าน
เอาไว้ขับไล่ผีช่วยไล่ไง
นี่ไง holy water เฮ้ยเอา pick up ได้เพิ่งเห็น
โอ้ยเป็นดับ
เรากินดูดิ
โอ้
โอเคผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ตาย อีโอเว้ยนี่
เหี้ยโวยด่าไอ้เหี้ย
ไม่มีสายล่อฟ้ากูตายนานแล้วนะ
เป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ
ไปดูลงละ เฮ้ยโอ้แบนเดด
อู้
เพีย6 อันในสัตว์
เหี้ยเก็บหมดเลย เหี้ย นัก
ราชาการหิว
นักสำรวจ
เฮ้ยฐานโจรนี่เฮียอย่า
ทำไมวะ
ตายตายเฮียสู้ไม่ได้ ผมเคยลงแล้วแม่งโจรแม่งลุมยิงตายเลย
สนใจไหม
อย่าลงอย่าลงเฮีย
เมืองก็ได้เมืองก็ได้เมืองก็ได้
ตัวละ30 บาทเลยนะ
ลงมือดีกว่าไอ้เหี้ย นั่นตายแน่อย่าเลย เฮ้ยเราควรจะไปหาซอมบี้
เฮ้ยกล้องถ่ายรูปทำอะไรได้เอ้ยมีใครเอาดาบไหม ทำอะไรได้
เฮ้ยโอ้โหซอมบี้ warp มาเนี่ย
Take a photo ได้ มีสนใจ take a photo ไหมเบม
แย่ละ แย่ละ
เชี่ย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 
แย่ละ
เพียบเลย
อุ้ย
เฮ้ยเป็นขโยงเป็นขโยงเป็นขโยงตามรับก่อนตามรับก่อน
เออออกตัวออกตัวออกตัว
ไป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 
ตามไปอยู่ตามไปอยู่ตามไปอยู่ เยอะเกินน้อง
โอ้
เฮ้ย
อยู่มานะไม่เอาไม่
ตรงนั้นมีหมาป่าเราเก็บหมาป่าได้ไหม
ได้ได้ได้
เฮ้ยโอ้หมาป่ากล้ามโตเลย
ได้หมาตัวเล็กอะ ไปล่าไหม
เวลาก็ดีนะ
โอ้
จับได้ไหมอุ้ยจับไม่ได้เออ
ไปเอ้ย มันกัดมันกัด
แมวชื่อเดเนล เฮ้ยเฮียชุดเกราะเต็มตัวเฮีย
เอาไว้นะบีมทำร้ายหมา
แย่แล้วลูกสุนมันดูน้อยเอ้ย
เฮ้ยโจรโจรโจร
โดนมาเอ้ยเชี่ยปลอดภัยว่ะ
ตายหมดเลย
เฮ้ยกลับไปเก็บมันไหมโอ้ม้าขาวโคตรเสียดาย
กูยิง กูยิงไปแล้ว
เฮ้ยตัวนี้เกือบตายไปเกตขี่ได้
ไหน
ตัวเทาอ่ะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาตายแล้ว
ตาย
ตายแล้วเหรอแค่นี้ก็ตายแล้ว
แล้ว เองยืนตายเป็นหนวดขาวเลย ไม่มียา
อุ้ย เดี๋ยวนะหมาเหรอ
เฮ้ยมีพ่อ
เฮ้ยพี่เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คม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 เอาติดศพกูยิงไม่ได้ แฮกเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
กลับไปหน่อย
เอ้ยมันจะมืดแล้วเหรอ
เนี่ยไปตรงหมาเอ๊ะ
แบงค์ไง
ไปตรงนี้พอดี
เราควรเผาซอมบี้ทิ้งไหมไม่งั้นมันแหลกอ่ะ
กูก็ว่างั้นแหละไอ้เหี้ย
เออแบงค์
แบงค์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 
โอ้ยเหี้ย
บิเกตบิเกต
เฮ้ยโศกนาฏกรรมแฮกหลังหลัง
เอ้ย
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ลูกสุด เยอะดีอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยลูกสุดอย่างเยอะ
มาดิมาดิ มาดิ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 
ไอ้เหี้ย
โคตรนัวโคตรนัว
เป็นราชาลูก
โอ้โห ลูกสุดโคตรเยอะ
ชุบยังไงอะ
ไปเน็ตทุบไปเน็ตทุบไปเน็ตทุบแค่กระสุนนะ
สุดอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยไปพิบัติเนี่ย เอาแล้วติดบั๊ก
โอ้เดี๋ยวลูกซื้อกูไป ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้าง ไหนอะ
โอ้โห
8 อันอะ
เฮ้ย เหี้ยแวมไพร์เดี๋ยวกู เหี้ยมัน warp ไป warp มา
ราชาวินเห็นแก่
ดีนะไม่ใช่หมาป่าชิบหายเลยนี่
ภายได้ไม่กี่บาทเองอะ
ช้าแล้วช้าแล้ว
ไปเอาไอ้เนี่ย
คนใช้เด็ก
โอ้ยเชี่ยกระสุนติดบาเรลกูท้อว่ะ
เฮ้ยอะไรอะกองโจรเหรอ
เฮ้ยแคมป์โจรเนี่ยเหรอแคมป์ ยา
ลงไปเจอกับระเบิด
อย่าลงอย่าลง
เฮ้ยเหี้ยหมาไอ้สัตว์
70,000 กิโล
บีมชนะได้ไงวะสงสัย
300
เฮ้ยว่าผมขาดกระสุนพอดีเลย
เก็บได้หมดเลยนะ
โย ไรเฟิลไม่ได้ใช้ไรเฟิล
เยอะมากไอ้ขอกระสุนไรเฟิลหน่อย
โอ้โห
ให้ได้เลย
นี่ข้างหลังเมื่อกี้ โอ้โห
กูใช้
ปัตตภีกระสุนเนี่ย
เดี๋ยวเอาเลยพิม กินพิม
ตายทีเซฟระเบิดอ่ะคิดดูแล้วกัน
พิมอย่า เงินท้องเลยพิม
อยากรวยยันวิสุดท้าย กูอยากย่อเลยอุ้ยนี่
เดี๋ยวกูต้องตายเลย
อุ้ยนี่ตังแบงกาโม
ไอ้เหี้ยไปตังกู
เฮ้ย
ของก็
โอ้ยเหี้ยไปประจันตกเลย
มืดแล้ว
โอ้เต็มดวงด้วยเต็มดวงเต็มดวง
ไปเลยไหม
บีมบีมบีม
ไปเลยไหม
อะ
เต็มดวง
ไป
โอ้ชิต
เลย
ไปก็แย่แล้วกลับธนาคารธนาคาร
แบง
เอา
มาครับ
มันมาแล้วมันมาแล้วบีมมันมาแล้ว
แจ้ง
เฮ้ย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 คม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 
เฮ้ยเหี้ยโอ้
เกมจะมาเลยเฮ้ย
no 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 ไม่เก็ตไม่เก็ต
เดินมาได้ตรงเนี้ย เกินเนี่ย เกินของครับ
เฮ้ยเหี้ย
ลุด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 
no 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 no
ลุดลุดลุด
เฮ้ย
ไอ้สัส
ปิมปิมบะดับุม
เฮ้ยเหี้ยมันมามันมา เฮ้ย
อย่าไปนู้นนะอย่าไป นู้น
no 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 no
ไอ้หลุดอีกแล้ว
ตรงนี้
อยู่กันไม่นิ่งเลยเว้ย
ไม่ตาย
มาอีกตัวมาอีกตัว
โอ้อะไรวะ
เฮ้ย
หลุดได้ไง
อย่าไปอยู่ขอบนั้นกันสิบอกมันก็รู้ดิเมื่อกี้ไม่ขึ้นอะไรอะ Roblox Studio ไม่รู้
เอ้า
โอ้ยมันปิงจนเก็บไม่ได้
โอ้ยมันจะกินกูอุ้ยเดี๋ยว bandage bandage กัน
อ่า
อืม ไม่
ชิบหาย
มองเป็น
น่าใช่แล้ว
มองเป็น
แล้ว
ไม่น่าใช่แล้วเฮ้ยกูจะตาย
มองเป็นนะ
กูเข้าไปข้างในกัน ช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วโอ้โห กูจะไปได้แล้ว ดูศูนย์เหลือ400เลย
80,000นี่ยัง
ถึงเออ โจร <laughs> ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เฮ้ย
โอ้โหอีเวนต์ไม่ซ้ำวันเลย
เสียงมันจะได้มาโดนบอมปืน โอ้ยมันจุดสุดท้ายอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
หยุดเลยเหรอ
ใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยค่ายตัวที่มันเล็งป้อมปืนอยู่นี่เล็งป้อมปืนอ่ะ
อุ้ยแวมไพร์แวมไพร์
ตายตายตาย ปืนตาย
หลบหลบหลบหลักของไว้หลบหลักของไว้
เยี่ยแวมไพร์แวมไพร์
ปืนตายโอ้
โอ
เฮ้ยไอ้
้
หิวอยู่
ไอ้เหี้ยแวมไพร์
เฮ้ยใครตาย
เอื้อ
เหี้ยใครตาย
ใครตาย บีม
เฮ้ยแวมไพร์ ไม่ไหวแล้วกูจะระเบิด
อย่าอย่าอย่า
ยิ้มแข็งใจ
คือบีมละ
โอ้แวมไพร์เต็มไปหมด
มันโผล่มาตอนกลางคืนพอดีอ่ะ
ชนะแล้ว
นี่
ยัง
เฮ้ย อุ้ยกระสุนเต็มเลย
แวมไพร์เต็มรถเลยครับ แวมไพร์เต็มรถเลยครับ
เฮ้ยแวมไพร์พอ
กิน
เอาวันนี้ออกให้มันโดนแวม
สเต็กฟอยกัน
พี่ตายรอบมึงเคลียร์ม็อบออกจากรถให้หมดเลย
ทำไมวะ
เดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ไงปั่นสะพานขึ้น แล้วมันจะมีมอนบุกมา
โอ้มีอีกเหรอกระสุนกูมีเป็นร้อยนัดอะ
พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
ไปไปไป
ดาวสะพานละ
มาเดี๋ยวเจอกูแน่ป้อมปืนข้างหลังเลย
ปืนไหนอ่ะ
ยิงโดนแล้ว กูไม่ชัวร์เนี่ย
แล้วทำไมกูยิงปืนไม่ได้
เห็นปิงไว้
ตัวเนี่ยมันปิงอ่ะ
แบบสดสุดๆเลยอะ
นั่นเลยเพื่อนเวลาขี่นี่มัน
กูก็ว่าทำไมมันให้ตังค์มาเยอะเอ้ยมันให้กระสุนมาเยอะเยอะ
ไม่ยิงให้ด้วย คือลงจาก turret มึงต้องสลับขึ้นด้วยนะ มัน ในนี่ไม่ได้ มันยิงทันทีไม่ได้ต้องสลับติดปืนนะ
โอ้ย ติดของบีม
บอสมามึงขึ้น turret แล้วกด spam E เลย
อยู่กับเบเกตก็ได้
แล้วถ้าเกิดมันมาใกล้ปุ๊บก็คือวงแตกอ่ะให้ไปเกตแบกไว้ถ้าเกิดเราตายก็ช่างแม่ง
แบกไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่เราเฮ้ยนี่ไงสุดท้าย
2 นาที2 นาที
แผ่นสุดท้าย
เด็กสุดท้ายนะเว้ยกู
เอาระเบิดทุกอันอะไปยัดใส่เตาเยอะ
เราแพ้พอมี
เฮ้ย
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 ที่ไป
มาแล้วมาแล้ว
โดนกูโดนกูโดนกู
เห็นปิงยิงยากไหม
เฮ้ยติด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 
ติดติดตัวดิบอิดอิด
ตายหมดยัง
ไป
โอ้เยอะด้วย
ตึงกำลังตึงกำลัง ตึงกำลัง ตามพังได้ด้วยเหรอ
อืม ฟังแล้ว
พังละ
นี่มันเยอะจังวะ
เฮ้ย เดี๋ยวกระสุน turret อยู่ข้างล่างกระสุน turret อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกูจัดการเองเลย
มันหายไปหมดวะ กี่ทีอ่ะ 30 วิ
อะไรเหี้ยไอ้แฟกเข้าไปเหี้ยกลัวไปแค่หนึ่งอันนี่ไงวิวตรงนี้ไง
เห็นมีบอสเลยขี้โม้
อย่า
อ่ะบอลไม่เกิดอ๋อเพราะเราไม่เล่นใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
อะไรวะ
ไม่มีดีละ
คือมึง จำไหมที่มันที่เราเคยไปปะตอนแรกเลยอะที่มันเป็นห้องวิจัยอ่ะ
เออ
เราไม่ได้สร้างมันขึ้นมาไง
อ๋อมันก็เลยไม่มา
มันก็เลยไม่มาหา
ดีละ
อุ้ย USK คุณหลบหนีจบแล้วเราก็เอากลับไปเล่าบอกลูกบอกหลานว่าเราเจอส้นตีนอะไรมาบ้าง